สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะอัปเดตสถานการณ์พายุหนองฟ้าค่ะ กับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายสำหรับพายุลูกนี้ รวมไปถึงสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากในบ้านเราด้วยนะคะ โดยวันนี้ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้าได้เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะ และจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเมียนมาในวันพรุ่งนี้นะคะ จากอิทธิพลที่กล่าวไปนี้ค่ะ จะทำให้ภาคเหนือด้านตะวันตกนะคะ ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะคะสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ คลื่นสูง 2-3 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยังต้องเตือนกันต่อเนื่องไปจนถึง 2 กันยายนนี้ค่ะ เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบนนะคะ ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งตลอดช่วงค่ะ